สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2567 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวง แนวทางชีวิตข้อคิดและโอกาสรวมทั้งเรื่องของโชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้นะครับเรื่องของการงานมีโอกาสดีนะครับมีการเริ่มต้นใหม่ด้วยแล้วก็ยังมีกิจกรรมมีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ต้องระมัดระวังปัญหา เหตุการณ์อะไรที่เราควบคุมไม่ได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นสเตรงนะครับสเตรงนี่เป็นเรื่องของบทบาทของความรู้ความสามารถของสุภาพสตรีนะครับวันนี้ก็อาจจะต้อง มีความเป็นผู้นำเพิ่มขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานการแก้ไขปัญหาการรับผิดชอบอะไรบางอย่างด้วยนะครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับTower คือเหตุการณ์ที่ อาจจะเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วก็ในลักษณะที่เราไม่สามารถควบคุมได้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาแล้วมีความเสียหายหรือว่ามีผลกระทบต่อวงจรชีวิตจำนวนมากๆก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องดำเนินชีวิตด้วยคำว่ารอบคอบไม่ประมาทเป็นดีที่สุดนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชินีไม้เท้านะครับวันนี้การงานนะครับภาพรวมแล้วยังดียังเด่นยังมีความมั่นคงนะครับการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานก็ยังมีแนวโน้มที่ดีที่ท่านจะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็น3ไม้เท้าวันนี้โอกาสดีนะครับเริ่มต้นงานใหม่ได้สานต่อ แล้วก็สร้างสิ่งดีๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานทำสัญญาใหม่เจรจาตกลงมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆรับงานใหม่เหล่านี้เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับและการเงินก็มีแนวโน้มที่จะได้รับเงินเข้ามาด้วยนะครับมีโชคลาภมีการเงินเข้ามาตลอดในช่วงนี้และความรักก็เริ่มต้นได้ดีสำหรับคนที่รอคอยความรักมีโอกาสสมหวังด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวัน อาทิตย์นะครับวันนี้ต้องเข้มแข็งต้องมั่นคงนะครับมีการแก้ไขปัญหาทันท่วงทีนะครับมีความเป็นผู้นำสำหรับท่านสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์ด้วยนะครับวันนี้การขอ ความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานมีโอกาสจะประสบผลสำเร็จนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้พี่น้องชาววันอาทิตย์ต้องระวังเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับก็ต้องมีสติไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับส่วนจุดเด่นจุดที่ดีคือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆวันนี้การงานดีขึ้นการเงินก็จะดีตามมาด้วยและความรักก็ยังมีโอกาสนะครับสิ่งดีๆพร้อมที่จะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตนะครับวันนี้ก็ฝากกันเป็นแนวทางสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้มีดวงผู้ใหญ่ส่งเสริมมากๆนะครับวันนี้มีโอกาสได้รับความสำเร็จอย่าง ยิ่งใหญ่ จะมีชื่อเสียงมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานด้วยนะครับรวมทั้งจะมีแสงสว่าง เข้ามานะครับในรายละเอียดต่างๆของดวงมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น4เหรียญนะครับนี่คือโอกาสที่ดีนะครับในการจัดสรรการบริหารการเงินด้วยความระมัดระวังรอบคอบนะครับไม่ว่าเป็นการได้รับเงินใช้จ่ายเงินวางแผนบริหารอย่างไรนะครับก็จะเป็นผลที่ดีสำหรับพี่น้องชาววันจันทร์ด้วยครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น Emperor นะครับในดวงของจักรพรรดิ ดวงจักรพรรดิคือคนที่มีแนวโน้มจะได้รับความสำเร็จอย่างมากมายนะครับมีงานเข้ามาอย่างโดดเด่นมีความมั่นคงมีตำแหน่งงานใหญ่โตขึ้นได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงมีเกียรติยศอำนาจบารมีนะครับนี่คือความสมบูรณ์และความมั่นคงอย่างยิ่งนะครับการเงินก็รับทรัพย์จำนวนมากๆมีพัฒนาการที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับแก้ไขปัญหาผ่านอุปสรรคผ่านสถานการณ์วิกฤตได้ดีเยี่ยมความรักนะครับก็การที่ท่านรอคนรักที่เป็นชาวต่างชาตินะครับพี่น้องชาววัน จันทร์ครับมีโอกาสจะสมหวังด้วยนะครับชีวิตจะเปลี่ยนแปลงอย่างมีความมั่นคงนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น Hermit นะครับนี่คือเส้นทางของแสงสว่างการสร้างบุญกุศลนะครับพี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ก็มีกิจกรรมในส่วนนี้ไม่น้อยด้วยนะครับการเรียนรู้การศึกษาการที่ท่านจะได้เข้าใจปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นหรือไม่ก็จะมีผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ช่วยเหลือเวลาคับขันเวลาเจออุปสรรคต่างๆนะครับก็จะผ่านอุปสรรคได้จะมีแสงสว่างเข้ามาท่ามกลางความมืดมัวท่านก็จะมองเห็นทางเดินโดดเด่นแสงสว่างส่องมาท่ามกลางปัญหาทั้งหลายทั้งปวงชัดเจนขึ้นในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นพระสังฆราชนะครับมีตำแหน่งของบุญกุศลครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ส่งเสริมช่วยเหลือในด้านที่ท่านกำลังเจออุปสรรคแล้วก็จะพบกับความสำเร็จชีวิตดีขึ้นมีโชคลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงเด่นมากๆนะครับจะมีเส้นทางดวงของจักรพรรดิคือดวงคนกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆแบบพลิกชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีการงานที่รุ่งเรืองขึ้นมีตำแหน่งใหญ่โตขึ้นผ่านวิกฤตและก็มีความสำเร็จอย่างมั่นคงนะครับการงานเด่นการเงินมีความมั่นคงเป็นพิเศษ ความรักที่รอนะครับมีความสมหวังโดยเฉพาะคนที่รอคนรักที่เป็นชาวต่างชาติมีโอกาสดีในช่วงนี้นะครับจะพบกับแสงสว่างสำหรับคนที่เจอปัญหาเจออุปสรรคต่างๆก็จะเจอทางออกนะครับมีแรงส่งจากบุญกุศลมีความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่มีครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนทั้งหลายทั้งปวงเพื่อสิ่งที่ดีในการที่ท่านจะผ่านอุปสรรคต่างๆนะครับและมีโอกาสได้รับความสำเร็จมีโชคลาภมีบุญส่งเสริมอย่างเต็มที่สำหรับชาววันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารครับวันนี้ชีวิตค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงแบบมากเป็นพิเศษนะครับพลิกชีวิตได้จากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งอย่างรวดเร็วนะครับกิจกรรมหลายๆอย่างวันนี้อาจจะเน้นไปที่การพักผ่อนมีงานเสริมมีอาชีพอิสระโดดเด่นเข้ามานะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำท่านก็จะมีโอกาสได้รับผิดชอบงานสำคัญสำคัญด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารนะครับจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นแฮงแมนนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่อนข้างจะเยอะและมากเป็นพิเศษนะครับพลิกชีวิตแบบกลับด้านนะครับกลับหน้ามือเป็นหลังมือเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องรอบคอบระมัดระวังรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายทั้งปวงด้วยคำว่ามีสตินะครับคนที่เคยเจอปัญหาคนที่ตกต่ำล้มเหลวคนที่รอการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสนั้นด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะยกระดับตัวเองให้พ้นจากมรสุมพ้นจากปัญหาฝ่าสถานการณ์วิกฤตแล้วก็พบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น The Fool นะครับเป็นบรรยากาศของการเดินทางด้วยนะครับบางคนก็ยังมีการพักผ่อนบางคนมีกิจกรรมเสริมมีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ที่โดดเด่นเข้ามาด้วยแต่ว่าจุดที่อาจจะมีปัญหาคือการทำอะไรตามใจตัวเองมากเกินไปนะครับ และการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักอยู่ด้วยในช่วงนี้นะครับใช้จ่ายเงินค่อนข้างจะเยอะก็ต้องระวังนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น10 ไม้เท้านะครับวันนี้คนทำงานประจำมีโอกาสที่จะได้รับงานใหญ่ๆงานสำคัญสำคัญได้มอบหมายงานที่ดีๆเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีตำแหน่งใหญ่โตขึ้นเปลี่ยนแปลงเพื่อก้าวสู่จุดของความสำเร็จความรุ่งเรืองนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของความหนักอกหนักใจนะครับอันนี้ก็ต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็น2ไม้เท้านะครับวันนี้โอกาสดีนะครับในการที่ท่านจะได้รับตำแหน่งงานใหม่มีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆมีการเดินทางมีการสร้างงานให้เกิดความมั่นคงต่อไปการเงินก็รับเงินมีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้ดีขึ้นนะครับนี่คือโอกาสที่ดีสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้ดวงของคนมีแนวโน้มที่จะพบกับการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะมากเป็นพิเศษนะครับควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยคำว่าไม่ประมาทนะครับเพราะว่าบางทีการเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะมีผลกระทบต่อวิถีชีวิตแบบปกติของท่านนะครับเป็นต้นแบบเปลี่ยนงานย้ายงานอะไรอย่างเหล่านี้นะครับมีโอกาสดีนะครับในการที่จะได้รับงานสำคัญงานใหญ่งานที่มันมีผลกระทบต่อชีวิตมากขึ้นเป็นพิเศษด้วยนะครับไม่ว่าทำงานประจำงานส่วนตัวนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองนะครับวันนี้การเงินดีขึ้นแต่ว่ารายจ่ายยังเยอะนะครับหลายคนใช้จ่ายไปเพื่อกิจกรรมเสริมกิจกรรมเพื่อความบันเทิงอะไรเหล่านี้ค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับมีโอกาสดีนะครับในการที่จะได้เริ่มต้นใหม่มีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆมีตำแหน่งใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมและมีเงินมีรายได้มีทรัพย์สินเข้ามาในช่วงนี้สำหรับชาววัน อังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสมีมากน้อยขนาดไหนมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้มีเส้นทางของเดอะซันนะครับการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับท่านจะพ้นจากมรสุมมีชื่อเสียงมีความรุ่งเรืองขึ้นนะครับการงานก็จะเด่นด้วยรายได้การเงินก็ดีขึ้นนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น The Sun นะครับ The Sun คือการที่ท่านจะผ่านมรสุมได้สบายๆนะครับวันนี้คนที่เจออุปสรรคเจอเรื่องแย่ๆเจอเหตุการณ์ไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานสถานะการเงินก็มีโอกาสที่จะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับท่านจะได้งานใหม่มีหน้าที่มีตำแหน่งใหญ่โตขึ้นรับผิดชอบงานที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นหรือว่าได้รับงานสำคัญสำคัญเข้ามาทำให้การเงินของท่านก็จะเด่นตามมาด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของชื่อเสียงอำนาจบารมีพร้อมเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น7ไม้เท้านะครับวันนี้การงานท่านจะได้รับผลที่ดีในเส้นทางของการแข่งขันการทดสอบการที่ท่านรอคอยงานสัมภาษณ์งานนะครับเหล่านี้ก็จะดีด้วยนะครับท่านจะได้งานจากจุดนี้หรือว่าประสบผลสำเร็จในเส้นทางของการคัดเลือกต่างๆด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น Star นะครับ Star คือ สิ่งที่ไม่ดีนะครับก็จะคลี่คลายไปได้ในเส้นทางของวงจรชีวิตสำหรับชาววันพุธนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับวันนี้เคลื่อนไหวผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นปัญหาแล้วก็ได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับงานดีขึ้นการเงินดีความรักเข้าใจซึ่งกันและกันบทบาทการดำเนินชีวิตต่างๆก็จะลื่นไหลต่อไปแบบมีความมั่นคงนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็น2ดาบนะครับวันนี้มีเส้นทางของการติดต่อการสื่อสารรวดเร็วเป็นพิเศษนะครับสำหรับคนที่มีกิจกรรมผ่านสื่อออนไลน์มีการค้าขายต่างๆทางโลกออนไลน์ก็จะรวดเร็วด้วยแต่ว่าการติดต่อทั้งหลายทั้งปวงวันนี้ขอให้รอบคอบอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่าอาจจะมีผลเสียหายจากคำว่าประมาทใจร้อนหรือว่ามีเรื่องราวของการกระทบกระทั่งได้ง่ายนะครับ สรุปดวงชาววันพุธครับวันนี้มีเส้นทางของ The Sun นะครับคือเส้นทางของความสำเร็จมั่นคงมีความรุ่งเรืองมีบารมีมีชื่อเสียงมีเกียรติยศผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นมรสุมท่านจะได้รับความสำเร็จในเส้นทางของการงานอย่างดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการสมัครงานการสัมภาษณ์งานการแข่งขันต่างๆทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รับโอกาสที่ดีนะครับวันนี้การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ก็จะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการดำเนินชีวิตใหม่รูปแบบชีวิตดีขึ้นนะครับผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาต่างๆแล้วก็มีความสำเร็จเข้ามาด้วยนะครับการติดต่อสื่อสารรวดเร็วเป็นพิเศษนะครับแต่ต้องระวังปัญหาความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าใจร้อนประมาทรวมทั้งระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้ขยายงานได้นะครับเปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มต้นใหม่สร้างโอกาสใหม่ๆได้ดีนะครับรวมทั้งงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์โดดเด่นนะครับบางคนก็มีแนวโน้มที่ดีเกี่ยวกับบ้านที่ดินด้วยนะครับรวมทั้งโอกาสอื่นๆรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น3เหรียญวันนี้นะครับการงานและการเงินนะครับมีโอกาสนะครับงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เยอะเป็นพิเศษด้วยนะครับรับงานตลอดนะครับคือมีงานเข้ารัวๆและการเงินก็จะดีตามมาด้วยโชคลาภอยู่ตรงจุดนี้ก็ไม่เลวนะครับท่านจะมีเซนส์มีสัญชาตญาณในการที่จะรู้ว่าจะทำอย่างไรจึงจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของโชคลาภนะครับมีเงินเข้ามาตลอดนะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ 2นะครับเป็น8ไม้เท้านะครับเรื่องของการขยายงานวันนี้ก็เปิดกว้างนะครับวันนี้ท่านสร้างงานใหม่ได้เปิดพื้นที่ต่างๆได้ดีงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะเด่นไม่ว่าท่านจะซื้อมาขายไปตกแต่งปรับปรุงต่างๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยรวมทั้งมีโอกาสได้บ้านได้ที่ดินด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็นอัศวินถ้วยนะครับวันนี้ประเด็นความรักนะครับค่อยเป็นค่อยไปนะครับรอคอยความรักเรียนรู้พัฒนาอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมีโอกาสที่จะสมหวังบางทีความรักอาจจะมาช้าบ้างนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและก็โชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีเป็นอัศวินเหรียญนะครับวันนี้ได้รับเงินนะครับโชคลาภการเงินก้อนที่รอมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้การงานก็จะโดดเด่นทั้งงานประจำงานฟรีแลนซ์การขยายงานการสร้างโอกาสใหม่ๆก็จะเริ่มต้นได้นะครับรวมทั้งงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะเด่นมาด้วยมีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ตามมาอีกมากมายทีเดียวนะครับมีโอกาสได้บ้านได้ที่ดินมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาตลอดมีโชคลาภมีเซนส์ในการที่จะรู้ว่าจะทำอย่างไรจึงจะมีงานจึงจะมีเงินจึงจะมีโอกาสต่างๆตามมานะครับความรักรอนิดหนึ่งนะครับแต่โอกาสในการที่จะได้รับเงินก้อนวันนี้ เงินเข้ารัวๆนะครับมีโชคลาภตลอดครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ดีนะครับดีแบบมีความมั่นคงสมบูรณ์นะครับการติดต่องานการสร้างงานมีโอกาสได้รับความสำเร็จมีเงินเข้ามาตลอดนะครับและก็สิ่งที่รอคอยนะครับบางคนรออะไรมาสักอย่างแบบนานๆก็มีแนวโน้มจะสมหวังด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ10เหรียญนะครับ10เหรียญคือการงานการเงินความรักรวมมาอยู่ในจุดของความสมบูรณ์นะครับอันนี้สร้างงานอาชีพได้โดดเด่นเป็นพิเศษด้วยการติดต่อการเจรจาธุรกิจการค้าขาย มีแนวโน้มที่จะดีมากๆนะครับรวมทั้งการเจรจาธุรกิจการเงินก็ประสบผลสำเร็จมีโอกาสจะได้รับเงินก้อนใหญ่ๆมาดูแลมาบริหารมาจัดการด้วยความเป็นแบบเป็นระบบต่างๆได้ดีขึ้นด้วยนะครับความรักลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันบางครอบครัวมีทายาทมีบริวารมีส่วนร่วมในกิจกรรมและมีความสุขมีคุณค่าของชีวิตมากมายนะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น10ถ้วยนะครับนี่คืองานฉลองงานเลี้ยง ถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการงานนะครับมีความสำเร็จที่ดีไม่ว่างานเก่างานใหม่การติดต่องานสร้างอาชีพได้โดดเด่นขึ้นการเงินก็รับทรัพย์รัวๆมีเงินเข้าตลอดมีความสำเร็จมีการที่ท่านจะได้รับเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาด้วยความรักลงตัวมีงานแต่งมีกิจกรรมดีๆเข้ามางานเลี้ยงงานฉลองที่แสดงถึงความสำเร็จนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น6ไม้เท้านะครับนี่สำหรับคนที่รองานก็มีโอกาสได้งานทำด้วยนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวเริ่มต้นได้นะครับวันนี้การเงินก็เช่นเดียวกันนะครับมีค่าตอบแทนมีผลประกอบการมีกำไรมีเงินเข้ามาตลอดนะครับความรักก็ลงตัวสำหรับคนที่รอคอยความรักก็เดินหน้าต่อไปได้จะมีความสมหวังนะครับบางสิ่งบางอย่างอาจจะรอมันนานแต่วันนี้บรรลุเป้าหมายครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและก็โชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับวันนี้บรรยากาศดีโอกาสดีกิจกรรมใหม่ๆนะครับลูกน้องลูกหลานบริวารร่วมกันสร้างบรรยากาศดีๆนะครับมีชีวิตที่มั่นคงขึ้นมีความสุขมีโชคลาภสิ่งดีๆเข้ามาครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้ดวงของคนมีความสมบูรณ์ดีทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การรองานก็จะประสบผลสำเร็จนะครับการขยายงานต่างๆการเจรจาการค้าขายพบปะลูกค้าทั้งหลายทั้งปวงดีมากนะครับวันนี้มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินนะครับไม่ว่าการติดต่อเจรจาธุรกิจการเงินการรอคอยเงินจะได้เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาบริหารจัดการใช้จ่ายลงทุนต่างๆมีความสมบูรณ์ดีความรักลงตัวนะครับลูกน้องลูกหลานบริวารทายาทร่วมกันนะครับในกิจกรรมดีๆก็จะเป็นสิ่งที่เติมเต็มเข้ามาวันนี้โชคลาภทรัพย์สินรายได้ชีวิตมั่นคงสมบูรณ์สำหรับชาววันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันเสาร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้ชีวิตคือการเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมีงานมีรายได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเกี่ยวกับความรักนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็ต้องระวังอย่าใจร้อนนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์นะครับจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น1ไม้เท้าโอกาสดีนะครับสำหรับการรอคอยนะครับวันนี้ก็จะได้เริ่มต้นมีงานมีรายได้มีความรักมีชีวิตที่ดีขึ้นเริ่มต้นจากจุดเล็กๆพัฒนาต่อไปให้มีความมั่นคงได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น Temperance นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงเหมือนสายน้ำนะครับคือพัดพาเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตนะครับไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการงานงานไม่ดีงานขาดความมั่นคงมานี้ก็เริ่มเคลื่อนไหวนะครับมีสิ่งดีๆเข้ามาได้งานใหม่ได้ตำแหน่งได้ชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมีโอกาสดีขึ้นการเงินด้วยแล้วความรักก็จะเริ่มเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น6ดาบนะครับ6ดาบสำหรับคนที่เจอปัญหามาก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ก็สู้กันมาเต็มที่วันนี้มีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับท่านจะบรรลุเป้าหมายถึงเส้นชัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรองานนะครับมีโอกาสได้งานทำมีตำแหน่งมีการเดินทางไปทำงานที่ใหม่ย้ายที่ทำงานนะครับนี่คือโอกาสดีของท่านนะครับมาช้าแต่ว่าวันนี้มีเป้าหมายชัดเจนขึ้นนะครับการเงินก็เช่นเดียวกันจะประสบผลสำเร็จมีโอกาสได้รับเงินแก้ไขปัญหาของการเงินได้ความรักก็เช่นเดียวกันนะครับช้าๆแต่ว่าจะเข้าใจซึ่งกันและกันได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับ3ดาบนะครับวันนี้ชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับต้องใจเย็นๆมีเหตุมีผลอย่าใจร้อนระมัดระวังเรื่องของการกระทบกระทั่งการทะเลาะวิวาทนะครับ สรุปดวงชาววันเสาร์ครับวันนี้ดวงคนมีโอกาสดีในการคลี่คลายปัญหานะครับก้าวสู่จุดของการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคต่างๆก็จะคลี่คลายได้นะครับเริ่มต้นมีงานนะครับมีรายรับมีรายได้เริ่มต้นมีความรักสร้างสิ่งดีๆเข้ามาได้นะครับคนที่เจอปัญหาต่างๆก็จะผ่านอุปสรรคผ่านมรสุมชีวิตจะดีขึ้นแต่ต้องใจเย็นๆนะครับระมัดระวังเรื่องของคำว่าความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทวันนี้อย่าใจร้อนนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักพยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีประสบความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ